วันนี้มาทำปลานิลนึ่งสมุนไพรกัน ประกอบไปด้วย ปลานิลหั่นชิ้น พริกสด หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบขึ้นฉ่าย เริ่มจากหั่นเตรียมเครื่องทุกอย่างพอตำ หั่นตะไคร้ หั่นข่า หั่นหอมแดง กระเทียม พริกสด ตำทั้งหมดพอหยาบ หั่นใบขึ้นฉ่ายประมาณนี้รอไว้ นำปลาร้ามาต้ม ขัดก้างทิ้ง และเอาแต่น้ำปลาร้า
ตัดหวานด้วยน้ำตาลปี๊บ
นำปลานิลลงไปใส่ ใส่เครื่องที่ตำ ใส่ใบขึ้นฉ่าย คลุกให้เข้ากัน หลังจากนั้นตั้งหม้อนึ่ง แล้วนำปลานิลที่คลุกสมุนไพรลงไปนึ่ง ปิดฝาให้ปลาสุก พอสุกได้ที่ก็พร้อมรับประทาน กลิ่นหอมสมุนไพรน่าทานมาก หาน้ำจิ้มแซ่บมาเพิ่ม ก็จะได้รสชาติเข้าไปอีก